You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Riding Guide by Riding Magazine ค่ะ และตอนนี้มาอยู่กับมิลกี้นะคะ น่ารักเซ็กซี่ขยี้ใจนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ร้าน Dirtshop ค่ะ ที่ร้านนี้นะคะเขาบอกว่ามีสินค้าและบริการค่ะ ระดับ high-end เลยนะคะ ที่สำหรับชาวสองล้อนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในร้านกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't.
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้าน Dirtshop แล้วนะคะ คุณดวงทิวาบินกัมมาลีนั่นเองหรือว่าพี่ไบนะคะ เจ้าของร้าน Dirtshop นั่นเองพี่ไบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยากจะให้พี่ไบค่ะแนะนำส่วนต่างๆของในร้านค่ะว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีมุมไหนบ้างค่ะที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ตอนนี้ที่ร้าน Dirtshop นะครับ ก็จะมีส่วนของเป็นอ c เซสซอรี่นะครับอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ป้องกัน safety ทั้งหลาย เช่นหมวกกันน็อกถุงมือรองเท้า ชุดขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็อะไรตกแต่งของรถบิ๊กไบค์แล้วก็รถวิบากด้วยครับ
ค่ะ อ๋อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ไบเนี่ยพาชมมุมต่างๆของในร้านดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมมุมต่างๆของร้านกันเลยค่ะ
ได้ครับ
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you And I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ส่วนบริการซ่อมบำรุงนะคะ พี่ใบคะอยากจะทราบว่าลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะ
ตอนนี้มีทั้งมอเตอร์คอร์สแล้วก็บิ๊กไบค์นะครับคือทางเราเนี่ย Dirtshop เนี่ยรับซ่อมโช้คอัพด้วยนะครับโช้คอัพของ
ค่ะ
Öhlins เราบริการ service นะครับแล้วก็มีเครื่อง dyno สำหรับวัดแรงม้าแล้วก็ test แล้วก็จูนกล่อง สำหรับพวกรถหัวฉีดรุ่นใหม่ๆครับ
อ๋อเรียกได้ว่ามีบริการแบบว่าครบถ้วนเลยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะเข้ามาใช้บริการก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ แล้วก็ยังเห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งบริการใช่ไหมคะพี่ใบที่แบบเด็ดมากๆเลยเขาบอกมาแอบกระซิบมา
ครับ ก็เป็นเรามีห้อง dyno นะครับ
ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นห้องเอกชนผมว่าน่าจะมีที่เดียวมั้งครับนอกจากจะเป็นของบริษัทของเราเป็นที่เดียวที่เปิดบริการให้คนอื่นใช้ได้เลย
แล้วไอ้บริการ dyno นี่มันคือบริการอะไรคะพี่
คือการวัดแรงม้าของรถมอเตอร์ไซค์
แบงค์ อ๋อเดี๋ยวยังไงให้พี่ใบพาไปดูเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ อะไรบ้าง แล้วก็มีอย่างเงี้ยออกจากกล่องเนี้ยมา ตอนนี้ ถึงแล้วนะครับห้อง dyno นะครับตอนนี้ก็คือเรากำลังวัดแรงม้าของ Yamaha นะครับ R1 2012 อยู่นะครับแล้วก็จะเห็นหน้าจอนะครับเราจะรู้ได้ว่ารถคันนี้ได้แรงม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่นะครับความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ได้หมดเลยครับแล้วสามารถ set up กล่องเนี่ยครับ คือกล่อง Power Commander สามารถ tune up บน dyno นี้เลยนะครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริการค่ะพี่ใบที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย
ครับ
ค่ะพี่ใบแล้วถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเนี่ยค่ะอยากจะสนใจค่ะเข้ามาใช้บริการนะคะอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะแบบจะเข้ามาได้ตอนไหนวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ร้าน
ร้าน Dirtshop นะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งครับนะครับแล้วก็ส่วนบริการวัดแรงม้าแรงบิดนี่ก็แค่600
ค่ะ
บาทต่อครั้ง
600 บาทต่อครั้งเท่านั้นเองใช่นะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน Dirtshop ค่ะพี่ใบตั้งอยู่ที่ถนน
อ่อนนุชครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับฝากนิดนึงนะครับ02ครับ322 1441 02 322 1446ครับ2เบอร์ครับ
สองเบอร์นะคะแล้วเมื่อกี้เห็นด้านหน้าร้านมีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมคะของทางร้านเป็นเว็บไซต์อะไร
ใช่ครับ เป็น dirtshopthailand.com นะครับหรือจะไปที่ Facebook ก็ได้ครับ แฟนเพจ dirtshopthailand.com ครับ
เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะที่ร้าน Dirtshop นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะมิลกี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ไบมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่พาชมร้านสวยๆนะคะ
ครับ
ที่ร้าน Dirtshop นะ แล้วก็โหวันนี้มีบริการมากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ คราวหน้านะคะจะไปที่ไหนกันร้านไหนนะคะ เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะมิลกี้และพี่ไบค่ะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You don't know you're beautiful. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground.